ขอต้อนรับสู่ช่อง KENDO FishingChanel นะครับ วันนี้ผมก็มาแก้มือเนาะตามที่ได้อู้คลิป แต่ก็ได้เอาไปว่าจะมาแก้มือตีห้วยตึงเฒ่านะครับ วันนี้ก็มาแก้มือครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศตอนเช้าตอนนี้ผมก็มารอ อยู่ที่ หน้าตังเข้านะครับ รอถึงเวลาประมาณสัก 6:30เราจะขายบัตรเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อบัตรแล้วก็จะเข้าไปในที่ อ่างเก็บน้ำนะครับ เราดูว่าวันนี้เขาจะมาแก้มือได้สัดใจก่อน ครั้งที่แล้วได้กับปลาตะเพียนครับมันเข้ามงกับตะเพียนตีเดียว เดี๋ยวเราไปพอเนาะว่าวันนี้มันจะเกิดขึ้นพ่อง โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปพอกัน ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยครับซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วครับนี่บัตร ห้วยตึงเฒ่านะเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วครับเดี๋ยวประตูจะเปิดแล้วครับ ตอนนี้ก็5 นาที นี่เปิดมาเก็บบัตรแล้วครับผมครับผม ได้ละไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วครับผมเดี๋ยวติดตามบรรยากาศภายในนะครับ ครับตอนนี้ก็ เหลือเปิ่นวิ่งมาราธอนนะครับ <laughs> หล่นมา เอาโม่งกันครับผม ก็ได้โม่งนี้เนาะวันนี้เนาะข้างๆกับโม่งที่แล้วโม่งที่แล้วนั่งผมขอนั่งฟังปุ้นเนาะ ตอนนี้ผมก็ขยับมาหน่อยเนาะ นี่ครับเสียนทิศกำลังใหญ่ยอกครับไม้แหลก อ่ะ อยู่งามครับบรรยากาศเนาะมัน ธรรมชาติเนาะ ไม้แหลกไปแล้วครับผม โอ้โหยังใบหินตกน้ำ เซนโจก็กำลังกรอบคันครับ ไอ้วัดก็กำลังประกอบ ก้างไม้ไผ่นะ โอเค วันนี้ผมก็จะมาแจ้อาหารของลุงดอนครับผม สูตรไผ่เขียววันนี้จะเป็นอันนี้มันไม่ได้แกะซองมาเนาะจะมาแกะปันมันลูกบ้านมาละคือว่ามีเวลากันมาตรงนี้คือเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ ไผ่เขียวปันขนมปังแยมโลครับของลุงดอนครับผม เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลงานของวันนี้เนาะว่าปลารับแขกตัวแรกเป็นปลาอย่าง ครับผมเดี๋ยวก็เนาะขอปันอาหารกันเด้อ ครับตอนนี้ก็ลงเบ็ดได้มาถึง10 นาทีครับปลารับแขกตัวแรกครับผม สวิงนี่แปลงเหรอแปลงสวิงดีเหรอ ง่ายได้นะ
มาเดี๋ยวนะ
โอเค นี่ก็ลงไม้น้ำครับ ปลาตัวแรกครับปลารับแขก มันเป็นปลายังไม่รู้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็จะเป็นตะเพียนนะครับ เดี๋ยวปลารับแขกเนาะ โอ้ตะเพียนครับผมตัวแรก ตัวไม่ใหญ่ครับผมนี่ ตะเพียน โอเคครับผม ตอนนี้สายมันขอแก้สายกันเนาะ
งบสิ้นเดือน หลอก เราสติวมาใส่ เคยได้ใส่น้อยมันใส่หนักอย่างนี้ใส่ใหญ่ สั้นเกิน
ครับตอนนี้ก็ตั้งเบ็ดตั้งอย่างเสร็จกันแล้วครับผม วันนี้เบ็ดมีประมาณ 14-15 หลังครับผม ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าครับ ห้วยตึงเฒ่าจังหวัดเชียงใหม่ เนี่ยมันมีนักตกปลาเข้ามาครับ ยังพื้นที่ยังโล่งอยู่เนาะ มาไปกี่เจ้าละ คุณ3เจ้าแล้วคุณ เราจะมาดูกันติดตามกันต่อไปนะครับ รุ่นป่ากันเนาะวันนี้ บรรยากาศสวยงามครับธรรมชาติ ครับวันนี้ผมก็ จะมาเล่นของไงครับเป็นตะกร้อตายครับวันนี้ตะกร้อตายเนาะ ขอกามาจินุครับผม Oh no! 12มาเลยครับ นี่ เดี๋ยวจะเล่นของไงนะวันนี้ดูว่าผมจะได้ป่ามีการเดียวที่เหลือมันเป็นตะกร้อวิ่งหมดแล้วครับ จะเล่นกับตะกร้อตายคนเดียวดูว่ามันจะได้ก่อนเนาะลองดู กันเดียวเลย นะครับเดี๋ยวมาชมผลงานนะครับ ว่าวันนี้มันจะโดนของไงหรอหาแล้วที่เปิ้นมาเปิ้นโดนนะโมงเนี่ยแต่วันนี้ผมมานั่งโมงเปิ้นจะได้ไม่ได้มูเด้อ เดี๋ยวรับชมกันนะครับ <laughs> ครับอันนี้ก็เป็นส่วนผสมหนึ่งครับเป็น เหยื่อลำเนาะ ผสมขนมปัง แยมโลก็ได้แล้วครับสูตรนี้ครับของร้อนเนาะสูตรใหม่ครับผม ใครที่ลองซื้อมาใจนะครับจะผสมอาหารตัวอื่นก็ได้ครับนี่เป็นลำมาได้เนาะ ลำข้าวหอม น่าใจครับผม เดี๋ยวเราไปดูผลงานของลำนะครับสมัยนี้จะเป็นลำขนมปังนะ นั่นเซียนโจลังตีเบ็ดครับผม โอเคครับเดี๋ยวรับชมผลงานนะครับ ได้ตัวหรือไม่ได้ตัวต่อไปครับผม ครับ หลังจากรอมาเป็นชั่วโมงกว่าครับก็เริ่มมีปลาเข้ามาครับโดยเซียนโจ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะมันเป็นปลาอย่างเนาะ
อยู่แล้ว
เอาหลุด
ไปแล้ว
เอาหลุด จะได้เดี๋ยวตามต่อไปครับผม
สัญญาณที่ดี
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา จะ9 โมงแล้วเนาะ ยังเงียบอยู่ครับ <laughs> ปลายังมาเข้าเลยครับผม นี่ก็จะมาออกแนว meeting ครับไม่ได้แคมป์เนาะแต่เป็น meeting กัน มีนึ่งข้าวผม แล้วก็จะเป็นนี่ แม่ครัวมาครับแม่ครัวใจครับวันนี้ ย่างกินครับส้มตำนะพี่เนาะ ส้มตำนี่ตั้งหม้อนี่หม้ออย่างพวกก็ โอ้โถนี่ บอกขาไปแล้วครับผมนี่ ครับผม อันนี้มือซอยคล้ายๆครับผม อันนี้มือซอยจีนครับผมเดี๋ยวทำพอเนาะจีนซื้อเจ้านะครับ เดี๋ยวมาดูต่อมันยาเสร็จเนาะ ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยครับแม่กับข้าวแม่ครัวครับผมนี่แม่ครัวครับผม กินข้าวกันนะครับผมนี่เป็นเมนูลักตะกี้เนาะโซซาจีน ซุปเปอร์ตีนไก่ ข้าวนึ่งเหมาะครับผม
หนึ่งชั่วโมงกับ 3 ชั่วโมง
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันนะครับผมตอนนี้ก็รอปลากินนะครับ เหมาะเดินนี่เหมาะเดินนี่ ปกติประจำแล้วกันครับผม ครับตอนนี้ก็ นะปลากินกระเทาะนะครับผมนี่เป็นเมนูซุปเปอร์ตีนไก่ครับ ส้มตำครับผมนะจะเทาะกันก่อนเนาะ นี่ครับหลังเฝ้ารอป่ากินเป็ดครับผม
3 4
ไปแล้วครับผม
โอ้ยเก่งเก่งเก่งนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ปลาขึ้นปุ๊บตีบนหัวปลาครับผม พอน้ำไหม้จะโดนกันเนาะ
หัวพอดีเลย
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวรับชมกันต่อไปครับ ครับตอนนี้กับเวลาประมาณ เที่ยงครับผม มาแล้วครับคลื่นทะเลครับผม วันนี้ลมหนาวนะครับตึงหนาวตึงคลื่นทะเลครับเงียบ ไปหมดแล้วครับ ลุ้นกันต่อไปครับผม ครับผมหลังจากตะกี้สถานการณ์ลมแรงครับ <laughs> ทำก่อนโดนเบ็ดครับผม โดนเบ็ดขอลงมาถ่ายนะครับ เซียนโจครับผมเซียนโจ น่าจะเป็นป่าตะเพียนครับผม ลมก็แห้งครับดูสายดูอย่างยากขนาดครับผม นี่ของพี่วัดน่ากินแล้วเนี่ยดูดิสายหย่อน มันมากับลมครับผม มันวิ่งมาโดนละนี่โดนละ เฮ้ยมันมีไซส์เปล่าวะ เอ้ยอย่างน้อยก็เป็นหนึ่งเดี๋ยวนะครับผมนี่ เดี๋ยวเลยสวิง อ่ะ <laughs> ผมได้แล้วครับผมโอเคครับผม ครับผมในขนาดลมมาครับผม ก่อนโดนน่าจะมีไซส์ครับตัวนี้ จะมีไซส์ครับ โอ้มีไซส์มีไซส์มีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์ ใจก้อยก็เล่นก็เล่นก็เล่นใจเย็น นานๆจะโดนทีครับหมายแบบนี้ โจ ว่าสวิงรูใหญ่แล้วมั้งกูว่า <laughs> ฮะ
มีไฟมีไฟมีไฟ
ตัดได้เนาะแล้วก็เล่นก็เล่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่พี่เดินมา
เห็นปะเห็นปะ วิ่งอะไรล่ะ
เจอมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ
โลพี่อาโลเลยอ่ะ
เดี๋ยว โอ้
เดี๋ยว
โหเดี๋ยวขอดูครับปลาแล้วครับไปดู
ปลานิลเลยวะ
อุ้ยปลานิลครับผม
โอ้
โอ้ยปลานิล
ย
โอ้โหครับผม
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
น่าจะโลกว่าตอนนี้ โอ้โหปลานิลครับผม โอ้โหแน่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  โชว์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  ปลานิลตัวแรกครับ
โอ้
โลกว่าครับผมหัวตึงเท่าแตกแล้วครับปลานิล เดี๋ยวไปดูครับเป็นไงเนาะ มาเลยวะ
ดังไฟดังไฟดังไฟเลย
เผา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  วัด ไหนโชว์ไซส์เหรอ นี่ครับน่าจะโลป่ายครับผมนะ ไซส์ของห้วยตึงเท่าครับผม ถ้าตัวปลาท่านไหนจะมาก็ลองดูครับตอนนี้ปลานิลเริ่มเข้าแล้วครับทั้งหมดแล้วเป็นปลาตะเพียนเนาะ วันนี้เป็นปลานิลครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปครับผม
มา
เอา ครับ <laughs> นี่ก็ตัวที่สองครับ ตะกี้ตากล้องเต่าครับผม <laughs> คนจำเบ้าครับอันนี้ก็กินเบ็ดของเซียนโจครับน่าจะมีไซส์ตัวนี้ ดูจาก action ของเบ็ดนะครับน่าจะมีไซส์อยู่ตัวนี้ เซียนโจ บอกอาการดิหนักเปล่า ฮะ
หนักเลย
หนักอยู่เนาะน่าจะเป็นปลานิลครับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นแต่ไม่ใช่ยี่สกแน่นอน น่าจะมีไซส์ครับตัวนี้ ดูครับดูครับ โจงัดต่อเปล่าวะ ฮะ งัดต่อเปล่าปลาเหรอเออปลา
ไม่กล้ากัน
เออค่อยๆเล่นๆอันนี้จะเป็นคัน ตกปลานิลครับผม จะเวฟจะอ่อนเนาะคันแหละ8 ฟุตป่ะ10 ฟุตคันปลานิลครับเวทจะอ่อน อ่ะเดี๋ยวก่อนเล่นนะฮะ หลอกกับแจ้งของชิมาโนะครับ ดูครับ น่าจะมีไส้นะครับตะกี้ตากล้องกับพันเลิศเต่าครับ <laughs> ภาษาเมืองเรียกก้นต่างปอดครับผม
เลยตั้งกล้องแล้วตั้งกล้องหา
เยอะ น่าจะมีไซส์ครับนี่นินปะวะ เฮ้ยปลานิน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  โอ้ย โอ้ยเข้ามา ดูครับทุกคนปลานินครับ เรียบร้อยผมโอ้นี่ไซส์2ครับผม
เรียบร้อยมาแล้ว
โอ้ยสมโมสังโค
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเข้าฝูงเว้ยเข้าฝูงเว้ย โจถ้าไม่ได้พี่วัดตะกี้ก็ไม่ติดนะ ฮะ ไม่ได้พี่วัดตะกี้ก็ไม่ติดนะ
น้อยน้อยใส่น้อย
ไหนดูซิดูซิ
ใหญ่เหมือนกันเลย
นี่ครับ จะธรรมดานะครับ2 ตัวแล้วครับผมมา
0.4
ตะขอเป็นตะกร้อวิ่งครับเหยื่อลุงดอนครับผม เหยื่อลุงดอนนะสูตรไผ่เขียวครับสมกับลำหอมโจโชว์หน่อย โห
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยว น่าจะเข้าเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายนะครับป่าก็เริ่มเข้ามากับลมเนาะ ไม้มากับลมโอ้โห นี่ก็เรือครับผมโอ้ สุดยอด ครับได้ชมกันตัวต่อไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นตะขอปลานิลครับแต่ น่าจะเห็นนะครับ ดูตะขอน้อยเดียวครับผม จะกินแป๊บเนี้ยครับปลานิลที่นี่ครับจะได้ก็ลองพลิกแพลงกันนะครับผม จากตะกี้ครับเซียนโจได้ไปเซียนที่ต่อครับวันนี้ กินต่อเนื่องครับ สวิงมาสวิงมา ไม่ต้องยกกันนี่ ปลาตะเพียนครับนี่ ยกเลยครับนี่
ยกนะครับ
ก็ กินกันเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวก็รับชมกันต่อไปครับผมปลาเริ่มเข้าแล้วครับชมบ่ายโมง ครับหลังรอ ลมหยุดครับแป๊บหนึ่งก็มาแล้วครับชั่วโมงหนึ่งเนาะลมมันแห้งเกิน ไอวัดครับไอวัด ลมหยุดปุ๊บดึงทันทีครับ แล้วก็เล่นก็เล่น มีไซส์แหมแล้วครับมีไซส์แหมแล้ว
มือล้างมือล้างมือตึกตึกว่ะ
นักวิ่งงี้มีไซส์มีไซส์
ถ้ามันจริงอ่ะ
แล้วก็เฮ้ยกันนี่ห่มตีนี่ปะ ตีหน้าตรงหน้าเนี่ยแล้วก็เล่นก็เล่น อุ้ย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  แล้วก็เล่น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  อ่ะอันนี้โจเปลี่ยนกันมือสวิงนะโจนะ อันนี้ไอ้วัด นักมือเนาะ นักเนาะ เฮ้ยเฮ้ยปลานินปลานินอุ้ย เต็มคาบโอ้โหไซส์2อีกแล้วครับปลานินครับ มาถึง2โลไปอ่ะ
น้ำกระรึน้ำกระรึ
โอ้โจ ลุมปลานินชัดๆครับเหยื่อสูตรนี้เหยื่อลุงดอนนะ
โอ้
สูตรลำครับ ลำกับสลาย งาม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  เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู3แต้มแล้วครับ อุ้ยอุ้ย มาดูแต้มที่3ก็น่าจะสัก โลปลายเกือบ2นะ อ่ะขอดูหน่อยโชว์ตัวหน่อย ปฏิว่าเฮาคีโม่ไง เจ็ดสมรักนะครับผม โท โอ้รอเลยครับผมโอเคครับ เดี๋ยวก็พอตัวต่อไปนะครับ จะกินนะครับผมมากินสักเตือนนี่ปลามาไม่กับไทยปลาหนึ่งเก้านะ <laughs> ครับผมเดี๋ยวรอรับชมครับ ครับตอนนี้ก็ 3:15 หน่อยๆยังคงเงียบครับผม ก็ยังลมเริ่มเงียบแล้วครับแต่ยังมันไปมีป่ากินเบ็ดนะเนาะ ข้างๆก็มีนักตกปลามา เริ่มมานั่งแคมปิ้งครอบครัวครับผมบรรยากาศดีครับห้วยตึงเฒ่าแนะนำ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับเอาเบ็ดโจ่งแล้วก็มานั่ง กินกันนิดๆหน่อยๆได้ ตามกฎของห้วยตึงเฒ่านะครับ บรรยากาศ ร่มรื่นครับผม มันเป็นธรรมชาติเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ว่าชั่วโมงสุดท้ายเดี๋ยว9 สัก 4 โมงเกินละมันจะกินเนี่ยมันก็ เดี๋ยวติดตามรับชมครับผม ครับผม อันนี้ก็รอมาเป็นเกินชั่วโมงครับ4 โมงแล้วเนาะ เสียนโจที่ตรงหน้าเหรอที่ลงหน้ามัน เล็กเล็กก็ถ่ายอ่ะอย่างน้อยก็เป็นตัวหนึ่งอ่ะนับเป็น1แต้มอ่ะ รอกันมานานมาตักอ่ะตักอ่ะจะตักมาตักกับติ้วแล้วแต่น่าจะเป็นตะเพียนครับผม ตะเพียนเนาะ ตะเพียนแต่เลย อ่ะยกมา โอ้โห นี่ไซส์ป่ารับแขกครับผม
เรียน
<laughs> รอป่านินได้ตะเพียนครับผม ก็ไซส์พอรับแขกนะครับที่นี่ครับ เดี๋ยวนี้ก็4 โมงละเดี๋ยวสักคำผมจะเก็บเบ็ดแล้วครับ คือว่าต้องรีบกลับเนาะอยู่ลำพูน <laughs> ไม่อยากเชียงใหม่ บรรยากาศแมลงเหมาะนะครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวมา ปิกนิกกันครับนั่ง ชิวๆกันนะครับผม เดี๋ยวเก็บเบ็ดเดี๋ยวดูภาพดูป่ารวมนะครับเป็นไงเนาะ ครับตอนนี้ผมก็จะเก็บเบ็ดกันแล้วนะครับ เก็บก่อนเนาะบ้านอยู่ไกล 4:25นะ เดี๋ยวเราจะไปดูป่ารวมกันครับ มาแฮมครับเดี๋ยวเราจะดูป่ารวมมันนี่ครับได้มาเยอะแสดงเนาะ ป่ารวมวันนี้ครับผม วันนี้จะเป็นปลานิลนะครับฟุกได้ปลานิล ไซส์โลไปครับถึง2 โลครับ ครับผมนะ โดเบอร์ครับ ตอนนี้น้ำมันหนักครับเพิ่งเท่ามันก็ยังแบบกินจัดอะไรนะปลานิลเนาะ ต้องรอน้ำลงจากหาดลงไปครับเนี่ยหาดเนี่ยถ้ามันแห้งถึงไปหาดทรายตรงนี้ก็ ป่าน่าจะเข้าจัดกว่านี้ครับ ในช่วงกุมภามีนาครับน้ำลงเนาะ น่าจะจัดกว่า เดี๋ยวฝากเรื่องขยะนะครับขยะถ้านักตกปลาที่ไหนมาใช้บริการตรงนี้ก็เก็บขยะมันมีถุงนะครับตามจุดครับนั่นถุงหนึ่งครับ ตามต้นไม้มันมีถุงครับวางเรื่องขยะนะครับเก็บเข้าถุงขยะ เก็บใส่ถุงขยะให้มันเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเก็บเบ็ดกันนะครับผมงั้นก็ฝากติดตามรับชม คลิปหน้านะครับว่าผมจะไปไหนเนาะ ครับผมก็ได้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ